สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปหาตกปู อยู่ทะเลสีเสา กำลังออกเดินทางครับ กำลังมุ่งหน้าไปประมาณอีกสี่โลครับกำลังสิฮอด เดี๋ยวสิแวะเติมน้ำมันก่อนข้างหน้าครับ ติดตามชมในคลิปได้เลยครับ ร้านไก่ย่างก็มีครับอยู่ข้างขวามือคือบ้านเราเลยครับอิสราเอลร้านไก่ย่างครับ ให้โชเฟอร์แวะเติมน้ำมันกันครับ เติมน้ำมันเต็มถังจั่งลุยต่อกันได้ครับ เตรียมเสบียงพร้อม
เราไปเที่ยวทะเลนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าลงทะเลนะฮะ
ตกปูตกปู
ต้องไปจับปู
วันนี้รับหน้าที่เป็นโชเฟอร์
จับปู นี่ครับโซเฟอร์สิพาฮอดง่ายบ่โซเฟอร์
อีกประมาณ
เราไปทะเลครับ แต่เราเอาขวดไปทำไมครับ
สองกิโลเมตร
เอาไปดักปูครับ
ฮะ
ปูจะเข้าในขวดนะฮะ
เอาควายไปดักปู
<laughs> เขามีวิธีนะครับเขามีวิธี
พี่น้องเคยเห็นบ่รอ
เขามีวิธีครับ
รอเบิ่งเด้อพี่น้อง
ต้องรอดูนะฮะ
เราจะไปจับปูกันนะครับวันนี้
ไปเที่ยวทะเลกันไหม
ฝนก็จะตกนะครับ
เออมันก็จะตก
<laughs> เรียบร้อย
เอาไปเนี่ยไฟฟ้าเหรอ ลอยฟ้าทาง
นี่ครับ นี่มาสีเสามองเขาเอิ้นสีเสา
นี่นะ
สีเสาให้ฟ้าบ่สีเสาหยัง
เรามองเห็นไกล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 นี่จอนิดเดียวตีไม่เข้าไปไกลอย่างใด
ปีสองฮาเลล่า
สีเสาฮาเลล่า มาเที่ยวทะเลบ้าเห็นเรือแล้วพี่น้อง นะครับสีเสา หลังสีเสาเป็นทะเลแล้วนี่ อึดใจเดียวอึดใจเดียว ไปหอดไป อ๋อคล้องนี่บ่ คล้อง โอ้ฝนกำลังลงเม็ดเลย
แล้วพี่ได้ไปพ่อไอ้ปลาโค้งนี่มันไหลลงทะเลตรงไหน
มียังเขาลงรถมาท่านใดเนี่ยนี่ ได้บ่ ผมก็ลิ้นครับ ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วครับเป็นยังไงครับเป็นยังไง
โอ้ครับใครอยู่ครับผม
ตื่นเต้นบ่
มูตื่นเต้นแล้วเนาะเอาเอา
เอออะไรครับ
โอ้
โอ
ยหอดแล้ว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 ครับหอดแล้ว
้
สวัสดี เอฟ ซี
ไกลบ่ไกลบ่
สวัสดี เอฟ ซี นะครับเด้อบอดแล้ว
สวัสดี เอฟ ซีทุกคนครับ
เอามากินเอามากินเหล้าแล้วว่ามาตกปูครับผมก็จะพูดเนี่ย ไม่ได้เหล่านะครับไว้ครับ เอากินไว้พูดอะ ไว้ไว้ครับไว้ไว้
ได้อิหยังมาครับเนี่ย
ว้าวไว้แดง ไว้ไว้ไว้แดงไว้แดง
อ๋อว่าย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 แดงเอามาล่อปูบ่
บ่ละครับรอ หลอกปูครับมันไม่ใช่ปูครับเนี่ยไม่ใช่ปูปูกินไว้ครับ
อ๋อ
นี่ครับนี่จะมีไว้แดงไว้ไว้แดงไว้ขาวครับปูมีอะไรอีกหรอครับ
คล้องไปหาทะเล อ๋อมีหม่องเที่ยวพร้อมนั่นมีนกอิหยังมา ครับผม อ๋อ กับสมาชิก
มีสองตัวแล้วตัวหนึ่งอยู่ไหนตัวหนึ่งอยู่ไหน
กำลังเตรียมอุปกรณ์
ไอ้นี่เป็นคนประเดิมตัวแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพาไปสัมภาษณ์ครับพาไปสัมภาษณ์ เฮ็ดจังไดเนี่ย ถามผู้รู้ครับถามผู้รู้
นี่แหละครับเนี่ยครับ ไก่ครับ ปูมันมากินไก่
โอ้ใส่เงียไก่ติ
ใส่เงี้ยไก่ครับ เดี๋ยว ทำการแต่งเบ็ดก่อน
เอฟ ซี ไว้เด้อผู้ใดสิตกปูใส่เงียไก่
ใส่เงี้ยไก่ครับ คนหมานคนแรกเนาะเหมือน เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ
เงียเฮาส่วนใดของอันนี้
ตรงที่เป็นมัดกระดูกนี่จังหน่อยที่ดูมันจังหนักครับผม
ติดดูกติดดูกว่าซั่นว่า
ครับมันจังหนักตัวมันจังหนัก
มักคือคนอีหลีอีปูนี่ เนื้อติดดูกครับ
บัดนี้มันหนีบมันค่อยอยู่ดีครับ มันติดดูจังหน่อย
สอนยังครับกอจังไหนกอจังไหนนี่
เกาะฝามัดเอาลวดครับตามจริงมันไม่เชือกเกาะมัดเอาลวด ง่ายเพื่อนง่าย นี่
มัดก็ได้
มัดไปครับกันกันกันมันหลุด ในตอนเดียวพอครับใส่หลายบ่ได้มันหนัก
ตอนเดียว อ่าลง ขั้นแรกครับขั้นแรก ขั้นแรกของทริปนี้
โอ้ย
ไกลป่ะนี่ ตอม ลงแล้ว เร็วป่ะนี่มันจากหน้าที่ครับกินนี่
แล้วมันดึงนี่เห็นบ่
บ่โดนบ่โดนครับบ่โดน บ่โดนครับบ่โดน
อ๋อเขาเบิ่งปอมบ่
บ่ได้บ่
บ่ต้องเบิ่งความครับ
บ่เอาลงไปที่เอาลงมากเลย
เบิ่งเบิ่งสายเอ็นครับ
ฝากเป็นนะปะ
ฮะ
ฝากเป็นนะ
ไหนเบ็ดนะ
เนื้อปลานี่ตัวสด มันเป็นอะไรมั้ย
เชือกเชือกเบ็ดเก่าผมครับ
เดี๋ยว
ตลอดตกเป็นบ่ตลอดนี่
โอ้คันนี้สุดยอดครับพี่น้อง
ไว้สิหมานก่อนกันเนาะ ผมคอยละผู้แรกอ่ะ ผมขาดูยาอยู่
ห่วงแต่ดูดยาฟ้าวลงเด้อ แข่งกันบ่นี่แข่งกันบ่นี่ นับแต้มบ่นี่ผู้ใดได้หลายนี่
眼中烟波滴落一滴墨
ตัดยาวๆให้เบิ่งเลยครับ กินไป เฮ็ดผิดแล้ว
ไม่ถูกเจ้า ไม่ถูกไปไหน
แบบเหงื่อก่อนบางใหญ่เหงื่อ
ห้องนี้นี่เดี๋ยวห้องนี่เดี๋ยว ไปแล้วครับไปแล้ว จะถูกของของของไหม
ต้องถือขั้นทาพร้อมจริงจังไง
เบิ้งอันเบิ้งเอ็นมัน ขันมันขันมันกินมันจะดึงเอ็นไปเองเขาก็ค่อยๆดึงมา คือเบิ้งหาเอาดางกัด
นกอันนั้นก็บ่ยานคนมา เอาเบิ่งผ่านทางนี้ก่อน
ครับผมกำลัง
หาผ่านนุ่น
กินเป็นแบบไหนมันกินอ่ะ
ผ่านนุ่นผ่าน
มันกระตุก
ผ่านหลอดขึ้นไปหลีในป่าเนาะผ่านหลอด
ตัวเบา คือปลาดอดอ่ะ เดี๋ยวพูดพูดเลยว่ามันแล่นหรือพูดอ่ะ
อ๋อเงียผ่านนุ่นคือตัวใหญ่แท้นี่
ยัง
เงียเล่า ครับสิได้ตัวบ่มาลุ้นกันว่าสิได้ตัวอีหยัง ได้นกเป็ดมาบ่แม่นเด้ <laughs>
เอามันนี่คือเงียบ
อันนี้ ผ่านหยังนี่
ฮะ
ผ่านหยังนี่
ท่านเสาใต้เตียง
ผ่านเสาใต้เตียง
มันตอนเตียง
โอ้
ที่ไปไหนมันนอนใต้เตียงอยู่
เวลาตายตายกันไหนเจ้ากิน
ผ่านหลอดคือมักลุยเด้ผ่านหลอด
มันตากยากเลยเจ้า มันเอาขึ้นอย่างยากเลยดิ เอาได้กับแฟน
กินไปนี่ เบิ่งทางนี้กันครับกินไป เอฟ ซี อยากเบิ่งเราเด้นี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาแล้วนี่ เอฟ ซี นะ ครับ เอฟ ซี มารอเบิ่งแล้วปูน เจ้ามารอเบิ่งครับ สาวสำน้อยบ้านนี้ละ มองนี้ก็เป็นมองที่พักเนาะครับเป็นที่พักแคมป์ปิกนิก สถานที่พัก กินข้าวกินน้ำครับ
เนี่ยที่เอาปักปักเบ็ดอ่ะ
ครับรถ พาหนะมาสองคัน ขอเถ่าแก่มา เออต้นอยู่ข้าบ้านเขางามแต่ว่า บรรยากาศดีครับ อาจจะมืดไปหน่อยเด้อ น้ำมีต้นใหญ่ๆ สูง มื้อนี้วันหยุดครับพามาพักผ่อน ครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งว่ามีไผได้อีกระปูจักคนไหมครับ สิได้แล้วแลงบ่มื้อนี้ รอติดตามครับ
叶鲜花的枝桠，凋零下的无暇。